ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บาซ่าเบนเป้าเล็งคว้าการ์นาโชแทนแรดฟอร์ดหากดิวล่ม บาร์เซโลนาทีมดังของลาลิก้าพร้อมงัดแผนสองออกมาใช้ หากคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าแมนยูไม่สำเร็จ โดยพวกเขาจะหันไปดึงอาเลฮันโดการ์นาโชดาวเตะผีแดงอีกรายมาร่วมทีมแทนแรดฟอร์ดสตาร์ทีมอังกฤษสร้างความประหลาดใจกลับมารายงานตัวซ้อมกับแมนยูไนเต็ดแล้วตั้งแต่วันอังคารที่ แปด กรกฎาคม แม้เขาจะรับอนุญาตจากสโมสรให้เดินทางมารายงานตัวล่าช้าได้ เพื่อใช้เวลามองหาต้นสังกัดใหม่ แม้จะเป็น ห้า นักเตะผีแดงที่ไม่อยู่ในแผนของรูเบน อโมริม และถูกกุนซือโปรตุเกสแจ้งให้ย้ายออกในซัมเมอร์นี้ แต่แรดฟอร์ดกลับมาที่แคริงตันตามกำหนด โดยเขาต้องแยกซ้อมโดยลำพังเนื่องจากจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมในซีซั่นหน้า ขณะเดียวกันแรดฟอร์ดเคยเอ่ยกับสื่ออย่างชัดเจนว่าฝันที่จะย้ายไปค้าแข้งกับบาร์เซโลนาเพื่อเล่นร่วมกับลามินยามาลดาวเตะทีมชาติสเปน โดยทีมดังของกาตาลันยืนยันว่าสนใจเซ็นสัญญากับเขาเช่นกัน กระนั้นก็ดีผ่านมาถึงขณะนี้ดีลระหว่างแรดฟอร์ดกับบาร์เซโลนาไม่มีความคืบหน้ามากพอกระทั่งล่าสุดเมื่อ เก้า กรกฎาคมจาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวอิตาเลียนเผยว่าพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีโอกาสฝันสลายเนื่องจากบาร์ซ่าพร้อมหันไปเจรจาดึงการ์นาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาที่ไม่อยู่ในแผนของอาโมริมเช่นกันมาเสริมทัพแทนหากว่าพวกเขาปิดดีลดาวยิงเลือดผู้ดีไม่สำเร็จอาโมริมหวังผีเซ็นเอมเบโมทันปรีซีซั่นทัวร์ ยู เอส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดเรื่องการย้ายทีมของไบรอันเอมเบโมที่เฮดโค้ชรูเบนอโมริมหวังเซ็นสัญญาก่อนปรีซีซั่นทัวร์เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ล้มแผนการคว้าตัวเอมเบโมปีกทีมชาติแคเมรูนที่ก่อนหน้านี้ถูกเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วสองครั้ง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์กับ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเพิ่มข้อเสนอให้ถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่เบรนท์ฟอร์ดกำหนดเอาไว้โดยเวลานี้ทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันทั้งเรื่องโครงสร้างของค่าตัวก้อนหลักและส่วนเสริมและแผนการชำระเงินอโมริมต้องการให้เอมเบโมเข้ามาร่วมทีมก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกเดินทางไปปรีซีซั่นทัวร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมและลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง สาม เกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดบอร์นมัธและเอเวอร์ตันวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สามสิบ กรกฎาคมและ สาม สิงหาคมตามลำดับขณะที่เกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดแรกจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดที่เมืองโซนาประเทศสวีเดนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ผีจ้องลกกานาโชและนาโปลีหวังจ่าย สี่สิบห้า ล้านปอนด์แมนยูไนเต็ดเตรียมปล่อยตัวอาเลโดกานาโชหลังปิดดีล สี่สิบห้า ล้านปอนด์ถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง แมนยูไนเต็ดเตรียมปล่อยตัวอาเลนโดกานาโชหลังเปิดดิว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง นาโปลีกำลังจับตามองข้อเสนอก้อนโตสำหรับอาเลนโดกานาโชปีกแมนยูไนเต็ดหลังล้มเหลวในการยื่นข้อเสนอเมื่อเดือนมกราคม การคว้าตัวสกอตแม็กโทมิเนของยักษ์ใหญ่แห่งเซราถือเป็นความสำเร็จอย่างงดงาม และนาโปลีพร้อมกลับมาคว้าตัวผู้เล่นจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้ง เดอะมิเรอร์รายงานว่านาโปลีหวังคว้าตัวการ์นาโชด้วยค่าตัวที่ลดลงเหลือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเสริมทัพหลังได้เควินเดอบรอยน์มาร่วมทัพก่อนหน้านี้ ปีศาจแดงต้องการแยกทางกับปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีหลังมีปัญหากับรูเบน อาโมริม เฮดโค้ชเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่ถูกสั่งให้หลีกเลี่ยงการฝึกซ้อมปรีซีซั่นก่อนย้ายทีมตามแผน แม้ประเมินค่าตัวการ์นาโชไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์แต่ยูไนเต็ดตระหนักดีว่าการบรรลุข้อตกลงดังกล่าวอาจไม่สมเหตุสมผล เนื่องจากการทะเลาะเบาะแว้งในที่สาธารณะและความเร่งด่วนในการขาย การเจรจาระหว่างยูไนเต็ดและนาโปลียังคงดำเนินต่อไป โดยปีศาจแดงตั้งเป้าบรรลุข้อตกลงนี้ ออเรลิโอ เดลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีแสดงความเชื่อมั่นในตัวปีกอาร์เจนไตน์โดยกล่าวว่าการ์นาโชมีความเร็วไหวพริบและศักยภาพ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราต้องการเขา เราต้องการเขาเพราะเขาอยู่กับยูไนเต็ด ปล่อยเขาออกไปแล้วเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่เก่งกว่าเป็นสองเท่า มีข้อผิดพลาดที่ยูไนเต็ดซึ่งผมอธิบายไม่ได้ โรมาโน่เผยยูเว่ไม่เคยติดต่อผียื่นซื้อซานโช รายงานข่าวจากฟาบิโซโรมาโน่ออกมาเปิดเผยว่ามาลายูเวนตุสไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอซื้อเจดอนซานโช แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงออกมาหนาหูมากในระยะหลังก็ตาม ม้าลายตกเป็นข่าวแสดงความสนใจปีกทีมชาติอังกฤษ โดยคาดว่าค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านยูโร รายงานอ้างว่าซานโชก็อยากย้ายไปค้าแข้งในเมืองตูรินเช่นเดียวกัน และพร้อมหั่นค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อให้การย้ายสำเร็จ สตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีรับค่าเหนื่อย สิบ ล้านยูโรต่อปีที่โอลด์แทฟฟอร์ด และพร้อมตอบรับค่าเหนื่อย แปด ล้านยูโรเพื่อย้ายไปเบียงโคเนรี ความคืบหน้าล่าสุดจากโรมาโนออกมาเปิดเผยว่ายูเวนตุสยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ทางยูไนเต็ดพิจารณา และการเจรจาระหว่างสโมสรยังไม่เคยเกิดขึ้น จะมีก็แต่การพูดคุยกับทางเอเย่นนักเตะเท่านั้นยูเวนตุสยืนยันว่าจะไม่จ่ายค่าเหนื่อยให้ซานโชในระดับที่เจ้าตัวรับอยู่ในปัจจุบัน ทั้งนี้คอร์เรเล่เดโลสปอร์ตเคยรายงานว่าทัพเบียงโคเนรีเคยยื่นข้อเสนอ ห้าถึงหก ล้านยูโรต่อปีให้ซานโชพิจารณา ซึ่งยังถือว่ามีช่องว่างความพึงพอใจระหว่างสองฝ่ายห่างอยู่ แมนยูไนเต็ดกำหนดกรอบเวลาสำหรับการปิดดีลคว้าตัวไบรอัน เอมเบโม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเร่งกระบวนการคว้าตัวไบรอัน เอมเบโมกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่เข้าใจได้ เนื่องจากนักเตะมีความปรารถนาที่จะย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เป็นที่ทราบกันดีว่าเอมเบโมซึ่งยิงได้ ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ต้องการก้าวขึ้นสู่เวทีที่ใหญ่กว่า และแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าอยากย้ายมาเล่นให้ยูไนเต็ด ยูไนเต็ดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในการคว้าตัวมาทุสขุนย่าในช่วงต้นตลาดซื้อขาย ซึ่งดีลนั้นค่อนข้างราบรื่นเพราะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่แล้ว ต่างจากกรณีของเอมเบโมที่ต้องการมีการเจรจาเรื่องค่าตัว รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าเอมเบโมเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับความล่าช้า เพราะไม่ต้องการกลับไปเริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นกับเบรนท์ฟอร์ด ขณะเดียวกันยูไนเต็ดก็เริ่มต้นปรีซีซั่นไปแล้ว โดยในสัปดาห์แรกนั้นมีความอึดอัดอยู่บ้าง เนื่องจากมาคัสแรดฟอร์ดรายงานตัวซ้อม แม้จะได้รับอนุญาตให้หาสโมสรใหม่ และหมายเลขเสื้อของเขาก็ถูกยกให้ขุนย่าไปแล้วสกายสปอร์ตรายงานว่ายูไนเต็ดต้องการให้เอ็มเบโมย้ายมาร่วมทีมให้เสร็จสิ้น ก่อนที่ทีมจะเดินทางทัวร์สหรัฐอเมริกาในช่วงปลายเดือนนี้ โดยจะมีการแวะที่สวีเดนก่อน และจะลงสนามในเกมแรกที่สหรัฐในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม มีรายงานว่าการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และฝั่งยูไนเต็ดก็มีความหวังอย่างระมัดระวัง ว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดได้ แม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะเรียกร้องค่าตัวราว หกสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งยูไนเต็ดก็ไม่ได้ห่างจากตัวเลขดังกล่าวมากนัก ปัญหาอยู่ที่โครงสร้างการจ่ายเงินไม่ใช่จำนวนเงิน โดยเบรนท์ฟอร์ดต้องการให้ชำระส่วนใหญ่หรือทั้งหมดเป็นเงินก้อนทันทียูไนเต็ดวางแผนให้เอมเบโมลงเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบน อโมริม โดยรับบทบาทเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกสองคน ร่วมกับคุนย่า อยู่ด้านหลังศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าใครจะรับหน้าที่นั้น โดยมีทั้งโดมินิก คาเวิร์ต เลวิน คาลัมวิลสัน และเจมี่ วาร์ดี้ ที่ถูกเสนอให้ยูไนเต็ดพิจารณา ขณะเดียวกันราสมุส ฮอยลุนก็ยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งเช่นกัน ตำแหน่งว่างเผยผีกำลังหาหัวหน้าแมวมอง เดียแอตเลติกสื่อกีฬารายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังตามหาหัวหน้าแมวมองคนใหม่ในส่วนหนึ่งของแผนปรับโครงสร้างฝ่ายจัดหานักเตะเมื่อเดือนก่อนสตีฟบราวน์ผอ.แมวมองคนเก่าเพิ่งยุติช่วงเวลา เก้า ปีกับสโมสร ขณะที่ปีศาจแดงพยายามลดจำนวนพนักงานฝ่ายดังกล่าวซึ่งเคยมีอยู่ถึง แปดสิบ คนรายงานกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดเผยยูไนเต็ดใช้บริการของสปอร์ตโซโลจีบริษัทที่ปรึกษาด้านกีฬาเพื่อช่วยสนับสนุนในการตั้งทีมงานระดับสูงชุดใหม่ สปอร์ตโลจีทำงานกับทีมฟุตบอลอยู่แล้วคืออินเตอร์ไมอามี่และ เอฟ ซี ซินซินเนติในลีกสหรัฐรวมถึงทีมอเมริกันฟุตบอลซานฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเออร์ ฟิลาเดลเฟียอีเกิลและ แอล เอ แรมส์ หัวหน้าแมวมองคนใหม่จะขึ้นตรงกับคริสโตเฟอร์วีเวลผู้อำนวยการฝ่ายจัดหาบุคลากรซึ่งเคยทำงานที่เชลซีและอาร์เบไลป์ซิกวีเวลจะทำงานภายใต้เจสันวิลคอกซึ่งถูกเลื่อนขั้นมาจากผู้อำนวยการเทคนิคเป็นผู้อำนวยการกีฬาแทนแดนแอชเวิร์ธนอกจากนี้ยูไนเต็ดยังเตรียมแต่งตั้งหัวหน้าแมวมองระดับท้องถิ่นเพื่อไปสอหาผู้เล่นพรสวรรค์จากทั่วโลก แมนยูรัดเข็มขัดยกเลิกแลกของที่ระลึกเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นแมนยูไนเต็ดตกอยู่ภายใต้การบริหารของเซอร์จิมแรตคลิฟมหาเศรษฐีคนดังซึ่งลงทุนเป็นเงิน สองร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ซื้อหุ้นก้อนเล็กของโรงละครแห่งความฝันจากตระกูลเกลเซอร์และได้รับไฟเขียวจากเจ้าของสโมสรสัญชาติอเมริกันให้ดูแลทีมได้แบบเต็มร้อย หลังเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมผีแดงเซอร์แรตคลิฟเดินเครื่องหั่นรายจ่ายของสโมสรอย่างต่อเนื่อง ทั้งปลดคนงานหลายร้อยอัตราในตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็น อีกทั้งยกเลิกสัญญาทูตของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีม และลดเงินเดือนของทูตรายอื่นที่เป็นอดีตสตาร์ของทีมทั้งไบรอัน ร็อบสัน แอนดี้โคล และเดนิสเออร์วิน เนื่องจากตลอด สาม ปีหลังสโมสรประสบกับการขาดทุนมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์กระทั่งล่าสุดเมื่อ เก้า กรกฎาคมทอสปอร์ตเผยว่าแมนเต็ดตัดสินใจลดรายจ่ายลงอีกด้าน ด้วยการยุติการแลกของที่ระลึกกับทีมคู่แข่ง ในเกมอุ่นเกือกช่วงปรีซีซั่น โดยจะเริ่มตั้งแต่เกมแรกที่พวกเขามีคิวบู๊กับลีดทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าที่สวีเดนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าเจ้าหน้าที่ผีแดงระบุว่าสโมสรจะใช้วิธีดื่มอย่างเป็นพิธีรีตองกับผู้บริหารของทีมยุงทองแทนโดยมีการยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลดรายจ่าย หากแต่สโมสรต้องการให้ความสำคัญถึงการสร้างความสัมพันธ์มากกว่า เนื่องจากตามปกติพวกเขาต้องแลกของที่ระลึกกับฝ่ายตรงข้ามในระหว่างซีซั่นอยู่แล้ว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ